แบรนด์ มิสซีสว้าว ยืนหนึ่งด้านสินค้าอุปโภค การันตีคุณภาพด้วยรางวัล SO Awards สองพันยี่สิบสอง ยังคงครองใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านอยู่เสมอสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากแบรนด์ มิสซีสว้าว ไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำอเนกประสงค์ สเปรย์ฉีดผ้า และผงซักฟอกสูตรเข้มข้น มิสซีสว้าว ที่ล่าสุดค่ะถูกรับเลือกให้เข้ารับรางวัลใหญ่แห่งปีจากสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย กับรางวัลแห่งความสำเร็จ ธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสอง หรือ SO สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ ชื่อออนธนัฐฐากรีเซปเนอร์นะคะ เป็นประธานกรรมการบริษัท มิสซีสว้าว ประเทศไทยจำกัดค่ะ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่วันนี้ได้รับรางวัลนะคะ ในในด้านของผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ใช่ค่ะ ก็ถือเป็นการการันตีว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตัวผงซักฟอก มิสซีสว้าว ระยะเวลา หนึ่ง ปีในเรื่องของคุณภาพที่เราควบคุมกันมา ก็ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็รางวัลนี้ก็ถือเป็นการการันตีอีกหนึ่งรางวัลค่ะ ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ มิสซีสว้าว จะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดภายในบ้านในครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำมหัศจรรย์นะคะ ที่สร้างยอดขายให้เรามาตลอด สี่ ปีนะคะ สร้างยอดขาย ยี่สิบ ล้านก้อนมาแล้วค่ะ อ่า ต้องบอกก่อนว่าพี่เริ่มต้นจากการที่เป็นแม่บ้านอยู่ต่างประเทศค่ะ แล้วก็เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดมาโดยตลอด เราเลยมองว่าที่ประเทศไทยควรจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ได้มาใช้อะค่ะ เราก็เลยเริ่มที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในประเทศไทยค่ะ ยากไหม พี่มองว่าไม่ ไม่ยากเกิน เกินความสามารถค่ะ อ่า เราใช้ความจริงใจกับลูกค้าละค่ะ แล้วก็ใช้การรีวิวให้ลูกค้าเห็น อ่า โชคดีที่ผลิตภัณฑ์ของ มิสซีสว้าว อะค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วเห็นผลทันที ลูกค้าเลยตัดสินใจซื้อได้ง่ายค่ะ ตัวแทนจำหน่ายตอนนี้มีอยู่ทั่วประเทศนะคะ เทคนิคในการดูแลตัวแทนจำหน่ายคือเราดูแลดูแลกันแบบครอบครัวค่ะ แล้วก็เอ่อให้ตัวแทนจำหน่ายมีความรู้เพิ่มศักยภาพให้เขาค่ะ ให้เขาสามารถมีรายได้กันทุกคนค่ะ ต้องขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะคะ ที่วันนี้ให้การสนับสนุนแล้วก็เดินทางร่วมกับ มิสซีสว้าว มาตลอด สี่ ปีค่ะ ก็สัญญาว่าจะทำผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็พาแบรนด์ของเราไปสู่ระดับโลกให้ได้ค่ะ ค่ะ ใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือว่าสามารถ add Line ได้ มี at sign นะคะ เอ็ม อาร์ เอส ดอท ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะ หรือว่าทางเพจของบริษัทนะคะ มิสซีสว้าว Head Company ค่ะ ก็ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ บอมอยากจะเชิญชวนทุกคนที่อยากจะเพิ่มรายได้นะคะ มีรายได้เพิ่ม ลองหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ ลองหาผลิตภัณฑ์ที่ทุกบ้านต้องใช้ ไปลองเป็นไปลองจำหน่ายดูค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าใช้ในครัวเรือนและทุกคนต้องใช้ ทุกบ้านต้องใช้อยู่แล้ว การซื้อการขายจะค่อนข้างง่ายกว่า ทั่วไปค่ะ